เสียงฝนโปรยปรายเบาๆกระทบหลังคากระเบื้องเก่า สายลมยามค่ำคืนพัดเอาความเย็นเยียบแทรกผ่านรอยรั่วของหน้าต่างไม้ เสียงหมาหอนยาวๆดังจากท้ายซอย ทำเอาหัวใจของนวลจันทร์สาวใหญ่วัย50กว่าหวั่นไหวอย่างบอกไม่ถูก บ้านของเธอหลังนี้ เป็นบ้านไม้สองชั้นตั้งอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งของจังหวัดนครนายก ดูเผินๆก็เหมือนบ้านคนธรรมดาทั่วไป แต่สิ่งที่อยู่ภายในกลับซ่อนความลับมืดดำที่แม้แต่เพื่อนบ้านข้างเคียงก็ไม่กล้าเอ่ยถึง 30 ปีก่อน นวลจันทร์เคยขึ้นชื่อว่าเป็นแม่มดมนต์ดำ เธอร่ำเรียนวิชาไสยเวทจากหมอผีเขมรที่หลบหนีคดีเข้ามาพักอาศัยในไทย เรียนจนช่ำชองในวิชาปลุกตะเคียน เรียกหุ่นพยนต์ ฝังรูปฝังรอย รวมไปถึงพิธีกรรม เอาของ และคืนของ ใช่แล้ว ของในที่นี้คือวัตถุอาถรรพ์ที่ผ่านการปลุกเสกด้วยมนต์ดำเพื่อส่งผลให้เหยื่อต้องตกอยู่ในอำนาจ จะเป็นเส้นผมเล็บเสื้อผ้าหรือแม้แต่ชิ้นเนื้อที่ได้จากร่างของเหยื่อ แล้วนำไปประกอบพิธีเพื่อให้รักให้หลงให้เจ็บป่วย หรือแม้กระทั่งให้ตาย ในอดีตเธอเคยทำเพื่อเงินทำเพื่อความแค้น และบางครั้งก็เพื่อสนองตัณหา แต่หลังจากมีพระภิกษุรูปหนึ่งเดินธุดงค์ผ่านมา และได้โปรดให้เธอเลิกของ เธอก็วางมือ เธอคิดว่าเรื่องทั้งหมดมันจบลงแล้ว แต่เปล่าเลย เย็นวันนั้นขณะที่เธอนั่งล้างชามอยู่หลังบ้าน จู่ๆก็ได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา ขอของกูคืน เสียงนั้นไม่ได้ดังมาจากใครสักคนแต่เป็นเสียงที่ลอยมาตามลม เจือด้วยกลิ่นเหม็นเน่าของเลือดเก่า เธอสะดุ้งเฮือกหยุดมือกลางอากาศ ขนลุกชูชันทั้งตัวทั้งที่ไม่เห็นใครอยู่ตรงหน้า ตั้งแต่นั้นทุกคืนก็มีเสียงนั้นมากระซิบข้างหู ของกูเอาคืนมา บางคืนเสียงเดินลากขา บางคืนเสียงกรีดร้อง และบางคืนก็มีเสียงทุบประตูดังปึงๆ ฮ่าฮ่าเธอเริ่มละเมอเริ่มฝันเห็นใบหน้าของลูกค้ารายหนึ่งที่เธอเคยทำของใส่ หญิงสาวคนนั้นชื่อ วารี สมัยนั้นวารีโดนสามีทิ้งแล้วมาให้เธอทำพิธีผูกดวง เธอใช้น้ำตาวารีผสมกับเลือดประจำเดือน พร้อมเส้นผมของสามีเก่า ประกอบพิธีใต้ต้นสะเดาเผาไฟกลางดึก เธอจำได้แม่น เธอเตือนวารีว่าอย่าทำพิธีเกิน3 เดือน ไม่เช่นนั้นวิญญาณจะสิง แต่หญิงสาวคนนั้นไม่เชื่อและทำซ้ำอีกถึง5 ครั้ง จนในที่สุดวารีก็เสียชีวิตอย่างปริศนาในอ่างน้ำ สายตาเบิกโพลงมุมปากเขียวคล้ำเหมือนขาดอากาศหายใจ ในมือนั้นยังถือห่อผ้าสีดำที่ห่อของที่ใช้ในพิธี ตอนนั้นเธอคิดว่าจบแล้ว แต่ตอนนี้วารีกลับมา นวลจันทร์เริ่มมีอาการทางประสาท ทั้งฝันซ้ำฝันซาก ทั้งเห็นเงาดำเดินผ่านหน้าต่าง แม้แต่แมวดำที่ไม่เคยมีใครเลี้ยง ก็ยังมานั่งจ้องหน้าบ้านเธอทุกคืน พร้อมส่งเสียงขู่คำรามไม่หยุด คืนหนึ่งขณะที่เธอจุดธูปขอขมาหน้ารูปพระ ธูปในมือก็หักลงกลางคัน แล้วเสียงกรีดร้องของหญิงสาวก็ดังลั่นไปทั่วบ้าน เสียงนั้นฟังชัดเจนเหลือเกิน คืนของกูมานวลจันทร์ ก่อนที่กูจะเอาชีวิตมึงไป เธอรู้ทันทีว่า พิธีคืนของจะต้องถูกทำ แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เธอที่เป็นคนลงมือ หากแต่เป็นผีที่มาทวง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อ เธอจะทำพิธีได้สำเร็จหรือไม่ หรือเธอจะถูกสิ่งที่เธอเคยสร้างกลืนกินวิญญาณของตัวเอง เสียงกรีดร้องของวิญญาณผู้หญิงดังสถานไปทั่วบ้าน ไฟในบ้านกระพริบติดติดดับ ฮ่าฮ่า ธูปที่นวลจันทร์จุดไว้หน้ารูปพระกลับมอดลงราวกับมีบางสิ่งมาดับมันด้วยแรงโกรธแค้น นวลจันทร์นั่งตัวสั่นร่างกายเย็นเฉียบมือไม้เย็นเฉียบ เธอพนมมือไหว้สั่นเทิมแล้วเปล่งเสียงแผ่วเบา ถ้าวารีมา มาเอาของไปก็ได้อย่าทำอะไรฉันเลยนะลูก แต่ไม่มีเสียงตอบกลับ มีเพียงกลิ่นเหม็นเน่าของเลือดเก่า ผสมกับกลิ่นคาวคละคลุ้งอยู่ในอากาศ นวลจันทร์รู้ทันทีว่าวารีไม่ได้แค่มาเยี่ยม แต่มาเอาคืน เธอค้นตู้ไม้เก่าๆใต้บันไดล้วงห่อผ้าแดงที่พันด้วยด้ายดำ ข้างในเป็นกล่องไม้เล็กๆซึ่งเธอเคยเก็บของ ที่ใช้ในพิธีเมื่อ30 ปีก่อน แม้เวลาจะผ่านไปนาน แต่ของทุกชิ้นยังอยู่ครบทั้งเส้นผมเส้นด้ายแดงน้ำมันเสน่ห์และเศษผ้าจากเสื้อของวารี ของพวกนี้คือสิ่งที่ผูกวิญญาณของวารีไว้กับโลกนี้ มันคือสายใยแห่งคำสาปที่ยังไม่ถูกตัดขาด คืนวันนั้นเป็นคืนเดือนมืด ท้องฟ้าปิดไม่มีแม้แต่แสงจันทร์ นวลจันทร์เดินออกจากบ้าน ถือกล่องไม้บรรจุของและเทียนดำไปยังท้ายสวน ที่นั่นมีต้นสะเดาแก่ต้นหนึ่งสูงใหญ่แต่กิ่งก้านสาขาราวกับปีกของนกปีศาจ ใต้ต้นสะเดานั้น เธอเคยใช้เป็นที่ทำพิธีมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน คืนหนึ่งเคยฝังหัวนกฮูกที่ควักลูกตาออก อีกคืนหนึ่งเคยใช้เลือดแพะสดราดลงบนดิน และยังมีอีกหลายคืนที่เธอไม่กล้าแม้แต่จะนึกย้อน เธอปูผ้าแดงลงกับพื้น ตั้งเทียนดำสี่เล่มไว้รอบตัว วางกล่องไม้ลงตรงกลางแล้ว นั่งขัดสมาธิ พร้อมกับจุดเทียนและท่องคาถาเก่าแก่ที่เธอเคยจำได้ขึ้นใจ โอมาอุอมมังอิเตโสอิโตนังวารินา ปุริสวารินาสัมมา ลมแรงพัดวูบ เปลวเทียนสะดริก อากาศรอบตัวเย็นจัดลงราวกับมีมือใครบางคนแตะลงบนต้นคอของเธอ เธอลืมตาขึ้นช้า ฮ่าฮ่า เห็นเงาดำของหญิงสาวคนหนึ่งยืนอยู่ตรงหน้าต้นสะเดา ใบหน้าเลือนรางแต่เปื้อนเลือด ดวงตาโปนแดงกล่ำ ผมยาวเปียกชุ่มราวกับเพิ่งขึ้นมาจากอ่างน้ำที่เธอเสียชีวิต วารี ยืนมองเธอเงียบๆแล้วชี้มาที่กล่องของ นวลจันทร์รีบเปิดฝากล่อง หยิบของทีละชิ้นออกมาวางเรียงบนผ้าแดง พร้อมกับพูดด้วยเสียงสั่นเครือ วารีแม่คืนให้แล้ว เส้นผมน้ำตา ด้ายแดงทุกอย่างเอาไปเลยลูก อย่าทำร้ายแม่เลย ทันใดนั้นเทียนทั้งสี่เล่มดับลงพร้อมกัน กลิ่นคาวเลือดจางๆหายไป เงาดำของวารีค่อยๆเลือนหายไปใต้ต้นสะเดา เหลือไว้เพียงความเงียบสงัด นวลจันทร์นั่งนิ่งเหมือนต้องมนต์จนเวลาผ่านไปเกือบชั่วโมง เสียงนกแสกตัวหนึ่งบินผ่านพร้อมกับเสียงลมสงบ เธอรู้ทันทีว่าพิธีกรรมคืนของสำเร็จแล้ว แต่มันยังไม่จบ เพราะก่อนวารีจะเลือนหายไป เธอทิ้งสายตาไว้อย่างเจ็บแค้น พร้อมกระซิบเบาๆด้วยเสียงที่ชัดเจน แล้วยังคนอื่นที่มึงยังไม่ได้คืนของอีกล่ะ หัวใจของนวลจันทร์ร่วงไปถึงตาตุ่ม ใช่วารีเป็นเพียงหนึ่งในหลายคน ที่เคยได้รับของจากเธอ และมีหลายวิญญาณที่อาจยังไม่ยอมปล่อย เสียงลมเริ่มพัดมาอีกครั้ง เหมือนเตือนว่าเธอยังมีหน้าที่ต้องสะสางอีกมาก แม้พิธีกรรมคืนของให้วารีจะสำเร็จไปแล้ว แม้เงาดำของหญิงสาวผู้จมน้ำจะเลือนหายใต้ต้นสะเดา แม้เทียนดำทั้งสี่จะมอดลง พร้อมกับเสียงร้องไห้แผ่วเบาราวกับปลดปล่อย แต่นวลจันทร์รู้มันยังไม่จบ เสียงกระซิบบอกไว้ชัดเจน แล้วยังคนอื่นที่มึงยังไม่ได้คืนของอีกล่ะ และคืนนั้น ก็เป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งที่เธอไม่เคยคาดคิดว่าจะกลับมาอีกครั้ง นวลจันทร์นอนไม่หลับ แม้ร่างกายจะอ่อนล้าเพราะการประกอบพิธี แต่จิตใจกลับเหมือนถูกบางสิ่งฉุดรั้งไว้ไม่ให้พักผ่อน เวลาเที่ยงคืนตรง ขณะที่เธอเอนตัวลงบนเสื่อเก่าหน้าพระ จู่ๆก็มีเสียงขูดกำแพงไม้จากภายนอก เสียงเล็บลากช้าๆทีละนิ้ว เหมือนมีคนใช้เล็บข่วนผนังบ้านนวลไปวนมา จากเสียงเบาเริ่มดัง จากขูดเบาเริ่มเคาะ จากเคาะเริ่มตะโกน ของกู คืนของกูมา นวลจันทร์สะดุ้งลุกพรวด เสียงนั้นฟังดูเป็นผู้ชาย แต่น้ำเสียงเต็มไปด้วยความข้างแค้นปะปนกับความเจ็บปวด เธอรีบเปิดประตูห้องออกไป พบว่าในห้องกลางบ้านนั้นมีรอยเท้าดินเปื้อนโคลน เหยียบย่ำจากประตูหลังลากยาวถึงหน้าโต๊ะหมู่บูชา ทั้งที่บ้านล็อกแน่นหนา แล้วใครกันที่เดินเข้ามา เธอค่อยๆย่องไปยังใต้บันไดค้นกล่องไม้ใบเดิมอีกครั้ง คราวนี้เธอหยิบสมุดจดเล่มเก่าที่เขียนชื่อของลูกค้าที่เธอเคยทำพิธีให้เมื่อ30 ปีก่อน มีชื่อมากกว่า 47 คน และมีถึง 13 คนที่เธอจำได้ว่า ใช้ของแรงใช้เลือดใช้กระดูกใช้เงาวิญญาณผูกพัน หนึ่งในนั้นชื่ออำนวย ชายเจ้าชู้ที่เมียเก่ามาจ้างให้เธอทำของใส่ เธอใช้ผ้าขาวม้าเก่าๆของเขา ผสมกับเส้นผมเมีย แล้วฝังไว้ใต้หมอนของอำนวย ไม่กี่วันผู้ชายคนนั้นก็เริ่มเพ้อ เรียกชื่อเมียเก่าทั้งที่มีเมียใหม่อยู่ข้าง ฮ่าฮ่า สุดท้ายอำนวยเป็นบ้าเดินเปลือยกลางตลาดจนถูกรถชนตายคาที่ เธอไม่เคยทำพิธีคืนของให้เขาเลย และตอนนี้อำนวยกลับมาแล้ว นวลจันทร์รีบจุดเทียน จุดธูปดำและเตรียมห่อของเก่าไว้ เธอจำได้ว่าเก็บผ้าขาวม้าของอำนวยไว้อยู่ในลังใต้ถุน จึงรีบลงไปควานหาท่ามกลางความมืด และนั่นเอง เธอเห็นเงาดำของผู้ชายคนหนึ่ง ยืนหันหลังให้ใต้ต้นสะเดา แผ่นหลังเปลือยเปล่าเต็มไปด้วยเลือด มีรอยรถทับอย่างน่าสยดสยอง เงานั้นค่อยๆหันหน้ากลับมา และเผยให้เห็นใบหน้าที่แหลกและดวงตาถลนห้อยออกมาครึ่งเบ้า มึงจำกูได้ไหม มึงทำให้กูตายอย่างหมา มึงเอาผ้ากูไป แล้วมึงไม่เคยคืน เสียงนั้นดังก้องในหัวราวกับไม่ใช่แค่พูดธรรมดา แต่มันสั่งให้จิตของเธอแตกสลาย เธอรีบตั้งแท่นพิธี เทียนดำ4 เล่มธูปดำ7 ดอกและของที่ใช้ประกอบพิธี พร้อมกับเอ่ยถ้อยคาถา องค์อำนวยนามาอุคืนของคืนวิญญาณคืนกรรมคืนเวรเอากลับไปเอากลับไป ลมพัดวูบอย่างแรง เปลวเทียนโยกไปมา ผ้าขาวม้าของอำนวยที่วางไว้ตรงกลางลอยขึ้นจากพื้น แล้วจู่ๆก็ลุกเป็นไฟโดยไม่มีเชื้อเพลิงใด ฮ่าฮ่า กลิ่นไม่คลุ้งไปทั่ว ก่อนที่เงาดำนั้นจะค่อยๆเลือนหาย เสียงหัวเราะเย็นเยือกดังลอดมากับสายลม นวลจันทร์ทรุดตัวลงกับพื้น หอบหายใจเหงื่อออกท่วมตัว แต่ภายในใจกลับสั่นมากกว่าเหนื่อย เธอรู้ดีว่า แค่สองดวงวิญญาณนี้ยังไม่พอ ยังมีอีก11ดวงที่เธอยังไม่ได้คืนของให้ และบางวิญญาณอาจไม่ใช่แค่มาทวง แต่อาจอยากเอาชีวิตเธอไปแลก เสียงแมวดำร้องหอนอีกครั้งจากหลังบ้าน เหมือนเป็นสัญญาณว่าคืนต่อไปไม่ใช่แค่เสียง แต่อาจเป็นเงาของความตายที่ใกล้เข้ามาทุกที นวลจันทร์ไม่ได้นอน เธอนั่งนิ่งอยู่หน้าหิ้งพระทั้งคืน สายตาแดงก่ำเพราะความเครียดสะสม มือยังสั่นระริกเพราะพิธีกรรมที่เธอไม่คิดว่าจะต้องกลับมาทำอีก คืนแล้วคืนเล่า เงาวิญญาณของคนที่เธอเคยทำของใส่ กลับมาทวงคืนทีละคน วารี อำนวย และเธอรู้ดีว่ายังมีอีกมากที่ยังไม่มา แต่ในบรรดาวิญญาณทั้งหมด มีหนึ่งคนที่เธอไม่เคยลืมเลย ดวงเดือน หญิงสาววัย20ต้นๆที่มาขอให้เธอทำของใส่ชายคนรัก ตอนนั้นดวงเดือนตกหลุมรักผู้ชายที่มีเมียอยู่แล้ว แต่ไม่สามารถตัดใจได้ เธอจึงมาหานวลจันทร์พร้อมขอร้องว่า ขอแค่เขารักหนูคนเดียว ก็พอแม่ช่วยหนูเถอะ นวลจันทร์จันเมตตา รับทำพิธีให้ โดยใช้เลือดจากนิ้วชี้ของดวงเดือน ผสมกับเส้นผมของชายหนุ่มที่เธอลักมาจากหมวกกันน็อกนำมาผูกเป็นเงาพันรัก พร้อมเสกด้วยพระคาถากักดวงจิตทั้งสองไว้ด้วยกัน ของที่ใช้ในพิธีนั้นคือ ตุ๊กตาดินเผา เธอใช้ตุ๊กตาคู่ชายหญิงหล่อขึ้นเองด้วยดินจากป่าช้า เขียนชื่อทั้งสองไว้ใต้ฐาน แล้วฝังไว้ใต้ต้นสะเดา ไม่กี่เดือนถัดมา ชายคนนั้นทิ้งเมียมาอยู่กับดวงเดือนจริง ฮ่าฮ่าแต่ไม่นานดวงเดือนเริ่มเปลี่ยนไป เธอขี้หึงหวาดระแวงร่างกายซูบซีด และสุดท้ายเธอก็ผูกคอตายใต้ต้นไม้ข้างบ้าน พร้อมทิ้งจดหมายที่เขียนด้วยลายมือสั่นๆ ว่า หนูรักเขามากแต่หนูเจ็บเหลือเกินหนูเหมือนไม่ได้เป็นตัวเอง หนูเห็นเงาของตัวเองยืนจ้องหนูทุกคืน หลังจากเธอตาย นวลจันทร์ไม่เคยทำพิธีคืนของให้เลย เพราะตุ๊กตาคู่นั้นถูกฝังลึกใต้ต้นสะเดา ไม่มีใครกล้าไปขุดเพราะมีเรื่องลี้ลับเกิดขึ้นซ้ำ ฮ่าฮ่าหลายคนที่เดินผ่านต้นนั้น มักได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้เบาๆตอนกลางคืน และมีเด็กแถวนั้นเคยบอกว่าเห็นตุ๊กตาดินโผล่หัวขึ้นมาจากพื้นดิน คืนนั้นเสียงร้องไห้กลับมาอีกครั้ง เบาแต่ปวดร้าว เย็นแต่ชวนสะเทือนใจ เสียงนั้นดังมาจากใต้ต้นสะเดา นวลจันทร์นั่งนิ่งอยู่บนเรือนมองลงไปจากหน้าต่าง เธอเห็นเงาผู้หญิงคนหนึ่งยืนก้มหน้าผมยาวคลุมหน้าจนไม่เห็นว่าเป็นใคร แต่เธอรู้ มันคือดวงเดือน เธอลุกขึ้นหอบคัมภีร์เก่า หิ้วกล่องเครื่องพิธีรีบเดินลงบันไดไปโดยไม่สนแม้แต่จะสวมรองเท้า ฝนเริ่มโปรยปราย ดินเปียกเฉอะแฉะ ใต้ต้นสะเดานั้นกลิ่นเหม็นเน่าของดินผสมกับกลิ่นธูปเก่าคลุ้งไปทั่ว เธอนั่งลงบนพื้น หยิบพลั่วเล็กๆที่เคยใช้ขุดของ แล้วเริ่มขุดดินใต้ต้นสะเดาออกทีละชั้นทีละชั้น ใช้เวลาไม่นาน เธอก็พบกับตุ๊กตาคู่ดินเผา ที่หล่อขึ้นจากวิชาไสยเวท ยังอยู่ครบ แม้เปื้อนโคลนแต่นามของดวงเดือนและชายคนรักยังคงเห็นชัดใต้ฐาน เธอปักเทียนดำ จุดธูปแดง แล้วท่องคาถาคืนเงารัก ซึ่งใช้ตัดพันธวิญญาณระหว่างคนสองคน อูอากาสมรณะสลาย ดวงจิตสิ้นพันธะ เงาจงหายวิญญาณจงไป ขอให้รักกลับสู่ฟ้าขอให้เวรนี้สิ้นสุด ขอให้ดวงเดือนได้ไปเกิดใหม่ เงาของหญิงสาวที่ยืนก้มหน้า เงยหน้าขึ้นมาช้า ฮ่าฮ่า เผยให้เห็นน้ำตาไหลเป็นสาย ก่อนที่ร่างของเธอจะค่อยๆละลายหายไปกับสายฝน เหมือนละลายออกจากโลกใบนี้อย่างสงบ แต่ก่อนเธอจะหายไป เสียงหนึ่งก็กระซิบดังขึ้นจากความมืด ขอบคุณแม่ขอบคุณที่คืนของหนู นวลจันทร์นั่งนิ่ง น้ำตาเธอไหลเงียบ ฮ่าฮ่า ในขณะที่สายฝนยังโปรยอยู่ไม่หยุด สายลมพัดใบสะเดาส่งเสียงพลิ้วไหว บรรยากาศรอบตัวเงียบสงบเหมือนทุกอย่างคลี่คลายลงแล้ว แต่ในใจของเธอรู้ดี ของบางชิ้นนั้นไม่ได้แค่ผูกพันด้วยความรัก แต่มันผูกไว้ด้วยความแค้น และเมื่อคืนรักคืนได้แล้ว คืนแค้นจะเป็นอย่างไร เพราะเธอรู้คืนถัดไป วิญญาณที่มาอาจไม่ใช่คนที่เธอรู้สึกผิด แต่มันอาจเป็นคนที่เธอตั้งใจทำให้ตาย คุณเชื่อไหมว่า สิ่งที่เราผูกไว้ด้วยเวทมนต์ไม่ได้หายไปตามกาลเวลา มันแค่รอเวลาทวงคืน หากคุณรู้สึกว่าเรื่องราวนี้สะกิดใจ ขอเชิญกดไลค์และ ติดตาม คอมเมนต์คำว่า คืนแค้น หากคุณอยากรู้ว่าในตอนหน้าใครจะมาอีก และหากคุณศรัทธาในสิ่งที่เราถ่ายทอด สามารถกด Super Thanks เพื่อร่วมเป็นพลังให้เราเล่าต่อได้จนจบอย่างสมบูรณ์ แล้วพบกันในตอนหน้า เมื่อเวรกรรมไม่ได้ถูกลืม แต่มันรอจังหวะเพื่อเอาคืน